สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพูดถึงคุณคุณที่เกิดในวันอังคารนะคะว่า ความในใจของคุณ หัวใจของคุณอยากจะสื่อสารเรื่องความรักอย่างไรกันบ้าง คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อวิเคราะห์ชะตาชีวิตผ่านพลังงานของไพ่ทาโร่ยิปซี ซึ่งใช้เป็นสื่อในการถ่ายทอดพลังงานทางจิตของคุณ เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม ไม่ได้เจาะจงดวงของผู้หนึ่งผู้ใดเป็นกรณีพิเศษ โปรดฟังอย่างมีสติ แล้วก็พิจารณาไปด้วย แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เรามาทำความเข้าใจความหมายบนหน้าไพ่นะคะว่าไพ่จะสื่อพลังงานให้คุณได้ทราบเกี่ยวกับเรื่องความรักอย่างไรกันบ้าง คุณคุณที่เกิดในวันอังคารสังเกตดูหน้าไพ่นะคะว่า จะเห็นได้ว่าไพ่ที่บ่งบอกลีลาชีวิตความรักของคุณ ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เตรียมใจไว้เลยค่ะว่าเส้นทางความรักของคุณไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่นอน หากคุณต้องเผชิญหน้ากับความรัก คุณต้องเผชิญหน้าอย่างมีสติ อย่าให้อารมณ์มันมีกำลังเหนือสตินะคะ เรามาพิจารณากันเลยค่ะ ไพ่สื่อความหมายว่า เป็นความรักที่เลือกไม่ได้ อาจจะเป็นไปตามกฎแห่งกรรมของคุณ คนที่เดินทางผ่านเข้ามาในห้วงกระแสความรักของคุณนั้น อาจจะดูแล้วคุณอาจจะพบกับคู่รักที่อยู่ในช่วงของชีวิตแต่ละช่วงทีละคนค่ะ หากว่าคุณสังเกตดูจากหน้าไพ่แล้ว จะเป็นไพ่ของความรักที่เลือกไม่ได้ ถ้าเลือกคนที่เรารัก ก็จะเริ่มจากความรักไปนานๆ ก็จะกลายเป็นการทำร้ายกันทางความรู้สึก เมื่อความรักปรากฏขึ้นมา ความผิดหวังก็เริ่มต้น ซึ่งมันเป็นกรรมเก่ามาบดบังคุณค่ะ ลูกศรของความรักมักปักไม่ค่อยตรงเป้าหมายสักเท่าไหร่ ความรักมักจะเดินทางมาหาคุณเสมอๆ เพื่อให้คุณได้เรียนรู้กับมันนะคะ ได้มาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ได้มาทำให้คุณได้เรียนรู้จิตใจของตัวเองด้วย คุณจะต้องเริ่มต้นความรักอย่างมีสติ หากคุณได้เจอกับผู้คนที่เข้ามาเชื่อมโยงในเรื่องของกระแสหัวใจคุณ คุณต้องดำเนินชีวิตของคุณไปด้วยความมีสติที่มั่นคง ไม่คล้อยตามความปรุงแต่งของชีวิตรักนะคะ แล้วก็ความรักของคุณก็ไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบกับคนอื่นได้ ความรักของคุณก็ต้องเป็นแบบฉบับของคุณค่ะ หัวใจคุณมักมีโอกาสเผชิญกับความรักที่มีมาหลากหลายของความรู้สึก ความรักของคุณก็จะโรยไปด้วยเต็มไปด้วยปัญหาและก็อุปสรรคมากมาย ที่จะคอยขัดขวางเส้นทางความรักของคุณ สังเกตได้ว่าหน้าไพ่จะมีไพ่ดาบอยู่หลายใบ ซึ่งบ่อยครั้งเหมือนกันที่คุณก็รู้สึกถึงความเหนื่อยล้า เจอแต่เรื่องเจอแต่ปัญหา ทั้งๆที่คุณก็ใช้ความพยายามในการที่จะประคับประคองความรักของคุณ ให้มันได้มีโอกาสได้ยั่งยืน แต่สุดท้ายคุณก็ต้องปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามชะตากรรม เพราะว่าคุณได้ทำดีที่สุดแล้ว หัวใจของคุณจะตอบแทนคุณได้ทุกเรื่องถ้าหากว่าคุณสังเกตหัวใจคุณ หลายครั้งหลายหนที่ความรักผ่านเข้ามาในเส้นทางชีวิตของคุณ แต่พวกเขาเหล่านั้นไม่นานก็แค่เป็นคนที่เดินผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป ต่างคนต่างเกื้อกูลกันตามวาสนาแล้วก็โบกมือลากันไป หากหัวใจคุณไม่เข้มแข็งพอที่จะมีสติให้รู้เท่าทันลีลาความรักของคุณ โอกาสที่คุณจะจมปลักเสียใจ ถอนตัวถอนใจตัวเองไม่ขึ้นเป็นไปได้อย่างมากทีเดียว บ่อยครั้งที่ความรักมักเล่นตลกกับคุณ แต่กลับได้น้ำตาแทนเสียงหัวเราะเป็นการตอบแทน หัวใจของคุณหากว่าคุณยอมให้อำนาจของความรัก อำนาจของอารมณ์อยู่เหนือสติคุณ คุณยอมศิโรราบให้กับมัน คุณก็จะตกอยู่ภายใต้อำนาจของความรักที่ไม่มีสถานะชัดเจน เป็นคนที่อยู่ในใจเขาเมื่อเขาต้องการ เป็นรักสำรอง เป็นเรื่องของการจัดสรรค่ะ คนที่รักมักไม่สมหวัง บางกรณีบางเหตุการณ์ก็อาจจะตกกระไดพลอยโจรไปกับคนที่เราไม่ได้รัก เป็นเรื่องที่คุณห้ามกรรมเก่าไม่ได้ เพราะว่าโดนกระแสกรรมเก่าหักเหเส้นทางความรักของคุณ บางครั้งความรักก็มักจะทิ้งความเจ็บปวดไว้ให้คุณเช่นกัน จะเห็นว่าลีลาของความรักเริ่มเข้ามาถึงความเข้มข้นแล้วนะคะ หากว่าคุณไม่มีกำลังที่จะถอนตัวเองออกมาจากความรู้สึกเจ็บปวดตรงนี้ คุณก็จะแทบจะหัวใจสลาย จมปลักอยู่กับความรัก อยู่กับความสูญเสีย อยู่กับความพลัดพราก ทำให้หัวใจของคุณได้กล้ำกลืนอยู่กับความทุกข์ ทุกครั้งที่ความรักผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ ก็มักจะทิ้งร่องรอยบาดแผลทางหัวใจไว้ให้กับคุณ แต่คุณสังเกตตัวเองไหมคะว่า ถ้าคุณผ่านมาถึงจุดตรงนี้ได้แล้ว หัวใจของคุณก็คงจะมีความเข้มแข็งและแข็งแกร่งไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะคะ ไม่งั้นคุณจะผ่านวิกฤตของความรักมาไม่ได้ ทุกอย่างมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นกฎไตรลักษณ์ หากว่าคุณประคับประคองตัวเองกับลีลาของความรักที่ไม่ธรรมดาของคุณ ผ่านมาถึงจุดที่หัวใจคุณเข้มแข็งเช่นนี้ได้ แน่นอนค่ะ คุณก็เป็นคนที่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน มาถึงตอนนี้แล้วนะคะ เรามาทำการฟื้นฟูหัวใจกันเถอะค่ะ เพราะว่าหัวใจของคุณคงจะเหน็ดเหนื่อยมามากพอแล้ว สำหรับการเจอในเรื่องของกรรมเก่าที่มาเบียดเรื่องความรักของคุณ เราก็จะมาทำการฟื้นฟูหัวใจของคุณ นั่นหมายความว่ากรรมเก่าของคุณได้เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วค่ะ ถึงทำให้คุณได้มีโอกาสได้ฟื้นฟู ให้หัวใจคุณได้อยู่กับความสงบบ้างนะคะ ให้อยู่กับช่วงเวลาปัจจุบัน ทิ้งอดีต ทิ้งอนาคต ทิ้งอารมณ์ต่างๆ ทิ้งความคิดต่างๆ ให้อยู่กับลมหายใจปัจจุบัน เพื่อเยียวยาหัวใจคุณ พาหัวใจคุณให้เจอ หาหัวใจของคุณให้เจอนะคะ แล้วก็รักษาหัวใจคุณ การเจริญสติจึงเป็นทางเลือกที่หัวใจคุณต้องได้พักกำลัง และก็ต้องได้ฝึกในการเจริญสติเพื่อปรับกระแสพลังงาน แล้วก็มันเป็นก็มันก็เป็นการแก้กรรมถอนกรรมวิธีเดียวเท่านั้นค่ะ ที่จะทำให้ก้อนจิตที่มันเป็นพลังงานแห่งวิบากกรรมในตัวของคุณเองนั้น มันสลายตัวออกไป เพราะว่าตัวก้อนจิตมันอยู่ที่ใจคุณค่ะ การถอนก็ต้องถอนที่ใจคุณ ให้ก้อนจิตที่มันเป็นวิบากกรรมนั้นสลายตัวไป ให้อารมณ์นั้นสลายตัวไป อยู่ที่สตินะคะ ตั้งสติไปให้มั่น พลังงานจิตที่ดีก็จะเกิดขึ้น แยบคายขึ้น จนจิตสงบนิ่ง ให้หัวใจคุณได้อิ่มอารมณ์สงบตามกำลังของสติ บางครั้งเมื่อจิตสงบแล้ว น้ำตาของความปิติที่หัวใจของคุณซึมซับอาจหลั่งไหลออกมา ด้วยความดีใจก็ได้ ซึ่งมันเป็นอาการปกตินะคะ ไม่ต้องตกใจ ให้หัวใจมันได้ร้องไห้บ้างก็ได้นะคะ เพื่อที่เขาจะได้ปลดความทุกข์ออกมาจากใจ หลังจากที่ออกจากสมาธิแล้ว สังเกตว่าหัวใจโล่ง เบาสบาย นุ่มนวล นี่เป็นการฟื้นฟูหัวใจนะคะ นี่คือการปรับกระแสพลังงาน แล้วคุณก็ควรจะปรับมันอย่างสม่ำเสมอด้วยเช่นกัน เมื่อคุณปรับพลังงานของคุณแล้ว พลังงานของคุณก็จะเริ่มสถานะใหม่ ความรักครั้งใหม่ก็อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ แต่บางคนก็อาจจะหันหลังให้กับความรักเลยเช่นกันค่ะ มันแล้วแต่กรณีของแต่ละคนนะคะ ความรักเป็นสิ่งสวยงามเสมอ กระแสความของความรักที่ดีนุ่มนวลอ่อนโยน จะดึงดูดเข้ามาหาตัวของคุณโดยธรรมชาติ ความรักที่ดีต้องเต็มไปด้วยความเมตตา เป็นความรักที่ไม่เห็นแก่ตัว เป็นความรักที่มอบให้ผู้อื่น เมื่อเราอยากให้คนอื่นรัก เราก็ต้องมอบความรักให้ผู้อื่นก่อนนะคะ แล้วความรักนั้นก็จะย้อนกลับมาหาเราเอง โลกใบนี้น่าอยู่ได้ก็เพราะความรัก จึงจะสงบร่มเย็น ถ้าเรารู้จักความรักและก็เรียนรู้อยู่กับมันแล้ว ความทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้น เป็นธรรมดาแล้วก็เป็นธรรมชาติค่ะ ความทุกข์ความสุขเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อันนี้เป็นกฎไตรลักษณ์นะคะ ซึ่งเป็นกฎตามธรรมชาติ หากเรารู้แล้ว เราก็จะไม่ทุกข์ค่ะ คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับฟัง เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ